ตื่นโป๊ะ
ฮะ
มาต่อกันกับ Outlast นะครับผมท่านผู้ชม ทางนี้
ท่านท่านผู้ฟังไม่ได้
ท่านผู้ฟัง เออ ท่านผู้ชม เออ โทษ เอาพี่เป็นท่านใช่ไหม ฟังไม่ได้
โทษโทษ
เฮ้ย ตรงไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงตรงนี้กันเนาะ เฮ้ย แต่เสียงเกมเบาอ่ะ ขอ ขอ ขอเพิ่มเสียงก่อนแป๊บนึง เออ สยิวกิ้ว จากฟอสซิลสยิวกิ้วหิวตลอดรับลุกบุกทะลวงควงสว่านบ้านบุรี
บ้านกู
เฮ้ยแต่เสียงเกมแม่งดังไป โอ้ย เออ อย่างนี้แหละ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีด็อกเตอร์หอยหลอดออกมา โอ้ ไม่เห็น เฮ้ย ไม้ลุก ไม้ขึ้น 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 เอานะฮะ เรามาถึงกันตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวกุญแจดิ
เดี๋ยวหาอยู่ โอ้ แถวนี้กระตุกนะ
ใครทำอะไร โฮมเวิร์ก บ้าน
หืม เข้ามาเล่นแป๊บเดียวเองใจสั่นเลยนะเนี่ย
เออ บ้านเออ
ไม่รู้อะ แต่ได้ยินเสียงมันอยู่ เอ้ย เสียงมันแม่งยังอยู่อะแต่ไม่เห็นตัว
ก็น่าจะไม่มีอะไรมั้ง
ไม่มีอะไรมั้ง
ไม่มี
รู้สึกว่าห้ามวิ่งใช่ไหม ถ้ามันร้องนี่ฮาแตกเลย
หาแต่
เฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกวะ ก็ เออ ก็ทุกอย่างแล้วนี่
ที่ทุบยิ่งกระตุก
เดี๋ยวเรา จริงอะ อุ้ย มันร้อง
เออพอไอ้ไอ้วนเวียนนั้นหมดอะมันลาม
หมอมา
หมา
เฮ้ย หมอแม่งคันหัว
อุ้ม หมออุ้มเลยทีเดียว
หมออย่ายืนค้างดิ หมอ
รับจริง
หมอแม่งยืนนิ่งเลย จะดูอะไร ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไอ้หมอ
ตั้งแต่ทอดตายแล้วนะ
อีหมอ
ยังไม่ไปเหรอ
มันยืนอยู่เนี่ย
ตายแล้ว
โอ้ยืนเป็นหุ่นเลย ไปยากจังวะ ยืนสั่นหัวอีกเอาเอา
ก็วิ่งออกไปอีกทางนึงดิล่อมัน
โอ้ยพี่เอ้ยคิดว่าโบจะวิ่งทันไหม
มันเจ็บระดับนึงนะ
แล้วแม่งยืนนิ่งเป็นหุ่นเลย ไม่หมอมึงเมื่อยบ้างไหม พี่เอาจริงดิให้โบวิ่งเหรอ
ลองดู ไม่เสียหลาย ไม่เสียหาย
เอาวะ จ้าเอ
อ้าว
ปิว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 
มันวิ่งตามปะ
ไม่รู้ไม่ได้หันไม่ได้มองแต่ที่รู้หลบใต้เตียงมืด
เสียงมันบิ้ววะ
บิวนะเมื่อกี้แต่ตอนนี้หยุดแล้ว
หยุดแล้วก็ปลอดภัยแล้ว
แน่
ไม่รู้
แต่เหมือนมันยังบิ้วนิดนึง มันดังครึ่งอ่ะ ทางนี้มีเตียงหลบได้ป่ะ
อ้าว ใครเขาทัก
เฮ้ยเสียงอย่าบิ้ว
ไปเอากุญแจสิ
มันไปทางนู้นไง อุ้ย เฮ้ยหมอ อีหมออีหมออีหมอ หมอดอก
หน้าเลยอ่ะ
หมอดอกหมอดอก
งอดอก
หมอ เอา แล้วเสียงก็หยุดบิ้ว
ก็ปลอดภัย
เอา หมอแม่งบั๊กเปล่าวะ รับรองอีหมอไม่ต้องยืนที่เดิม นั่น
ไหน
อ้าว หมอเดินไม่ได้
งั้นปล่อยมันไว้อย่างนั้น
อ้าว
แล้วก็ไปหากุญแจเราตามสบาย
อืม หมอบักแล้วหมอ หมอไม่ได้แดก หมอ
หมอไม่ได้กินผมแล้ว
เอานะ ไม่วิ่ง เอ้ย นี่ไงทางเนี้ย
เออแต่ช่วงที่เราไปไอเนี่ยอะไรวะไปหยิบกุญแจหมอมันจะเข้ามา
เอาจริงอะ
จริงจริงจริง
หมอบักอยู่ หมอบักอยู่ ไอเราก็หลบอยู่ตั้งนาน โอ้ย มิน่าทำไมหมอแม่งไม่เดิน หมอบักนี่เอง พอจึ๊บ โอเค อุ้ย เซฟวิ่ง ฮะ ทางนี้อะ เปิดประตูทิ้งไว้นะ นี่เหรอ
เนี่ยห้องเนี้ย เนี่ยแล้วหมอจะพุ่งเข้ามาตรงประตูนั้น
เฮ้ย
เข้ามาปะ
มันกำลังพัง ไปแล้ว
แอบตู้แอบในตู้แม่แอบในตู้เหรอ เออไปที่นี่ก็ได้ เออเดี๋ยวค่อยวิ่งไป
หาทางกลับไม่เจอ
ไอ้บนไอ้นั่นไง
วิหมออยู่
ไม่ได้
ไม้อย่าเสียงดังไม้ เฮ้ยหมอแม่งไปแล้ว
หมอไป หมอไปยัง
เห็นล่องๆเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไหนกลับทางไหนอะ
ฮัลโหลรีบไปฮัลโหลรีบไป
วิหมอ ไหนกลับทางไหน
ทางไอ้นี่ไง
ทางไหนปิดประตูอันนี้ให้เนียนๆ
ทางที่เรามา
ทางไหนเราไม่เห็น
ทางที่เรามาเอากุญแจอะ
เอาเหรอ
อืมก็กลับทางเดิมอ่ะกลับไปที่ลิฟต์อ่ะ
ไม่ มันกลับทางไหน มันกลับไปตรงลิฟต์ยังไง หมอมาอีก
ก็ไปไอ้ทางเดิมที่เรามาไง
หมดหาทางไม่เจอ
ก็วิ่งหา
ก็หมอมันอยู่
แล้วหมอไม่อยู่ทำไมไม่หา
ฮะ ก็หมอมันอยู่
แล้วหมอไม่อยู่
หมอไปยัง เสียงนี้ก็บิวจัง โอ้ย เสียงอย่าบิ้ว เอาหมอไม่ได้มาเหรอ พี่ก๊อต โอ้ยหมอ
ฮะ
หมอแม่งเต็มหน้าเลย
วนอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย
ตกกระใจหมอนี่แหละ
ไม่ใช่มันบั๊กอยู่หน้าประตูห้องน้ำออกไม่ได้
ก็ซวยไปเดี๋ยวหมอไปแล้ว
เออ
เฮ้ย หมอเจออ๋อทางนี้เหรอ
เออเนี่ยแหละทางนี้แหละ ไปที่ลิฟต์อะ
นั่นไง เจอแล้ว เจอทางแล้ว
เดี๋ยวซ้าย
เจอทางแล้ว
ซ้ายอีก
รีบจ้า อุ้ย กดสิ ปีปีน
แค่เนี่ยบอกให้มา
โอ้ย เอาก็ไม่รู้นี่นะ
เออไม่เป็นไรคนละลิฟต์พอ
ฮะ อ้าว หมออยู่ชั้นนี้เหรอ เอาหมอ เฮ้ย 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 หมอ หมอจะเอาอะไรกับกู เออ เอาสู้กันน็อกลิฟต์แล้ว เฮ้ย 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 เออ อย่างนั้น เออ เออ
โพสภาพกัน ภาพกัน
ถูกเหรอ
มา
สวัสดีหมอ
กดดีด้วย
เปิดทางออกอยู่นั่นน่ะ โอ้ย อุปสรรคเยอะ ไปทางไหนเอ่ย
ข้างบน
เออ เราหวังว่าจะไม่เจอหมออีกนะ
มันตายไปเลย
โอ้ แล้วทางนี้อีกแล้วเหรอ ทางเดิมปะ
เดี๋ยวเราก็ไปเจออะไรวะไอ้ห้องที่มันไฟไหม้หรือมั้งจำไม่ได้ละ
ละมั้งด้วย เฮ้ย ทางนี้ไปได้ แต่ปีน ตี ปีนนี่ไม่ได้ มีอะไรโผล่ไหมเนี่ย เอาขึ้นไปทางไหนอะ จะขึ้นหรือลง
ไม่รู้ดิตรงนี้มันไม่มีอะไรมั้ง
ทางขึ้นตัน งั้นต้องต้องลง
ไม่มีอะไร
เฮ้ย แหมพี่ใจมันยังสั่นอยู่กับหมอเลยนะเนี่ย ถึงมันจะตายแล้วก็เถอะ
ที่ธนาฝั่งซ้ายแซงตรง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะดึบดึบดึบ นี่ยังมีออฟฟิศอีกเหรอเนี่ยฮะ เจออะไรไหม
เมอร์ลิน
เจออะไรเป้า
โบ๊ทเขาเล่นโอซูอยู่ให้ไปเล่นกับเขา
ไม่เอา มือสั่นเล่นไม่ได้
วิ่งเออนี่ไงเนี่ยบาทหลวงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงอีกฝั่งหนึ่งของประตูวิ่งไปดูเลย
อ๋อนี่ไง
ไฟฉายด้วย
ทุบทุบหน้าต่างเข้าไปสิ แล้วบาทหลวงจะมาช่วยเราหรือจะมาทำร้ายเราเนี่ย
ไม่รู้เราต้องไปฝั่งนั้นแหละเออ
Find Father Martin outside
เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอไอ้นี่ด้วยเจอคริสด้วย
เอาซวยแล้วไง หาทางก่อนอุ้ย เอา ทาง โอ้โห เยอะฝุด นี่มีประตู มีอะไร อ๋อมีทางออก เอา เอาหลงนะนี่ เอาหลงแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้
ไฟไหม้ เออไปตรงเมื่อกี้ไปทางเมื่อกี้จำได้ละจำได้ละ
ไฟ เนี่ย
ตรงไปเลย
ก็มันตัน
ไปไม่ได้เหรอ
เออ อันนี้ผมมาหาทางหลบไง แล้วมันตัน อย่าทำเขาหลงสิ เอาหลงอีก หลงของแท้แล้วเนี่ย เอาประตูอยู่นี่ โอ้ย มืดชิดเลย เรามาจากทางไหน อ๋อ เรามาจากทางนี้เนาะ เอา นี่ก็ตัน แบตเตือนละ รีโหลดสิคะ รออะไร เอาพี่ พี่
หืม
หาทางไม่เจอ เฮ้ย อย่าเล่นกับหนูอย่างนี้สิ หนูยิ่งเป็นคนหลงง่าย
มันยังมีทางอยู่อ่ะทางที่กระโดดไปห้องที่มันไฟไหม้อ่ะ
อ๋อนี่ไง
เออนี่
ขจึบ โอ้โห กระตุกเลย โอ้เออ เฮ้ย อันนี้ต้องวิ่งปะ เฮ้ย มันวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเบลอ เฮ้ย อย่าเบลอ เฮ้ย นี่ใคร เฮ้ย นั่นทางออก ไปไม่ได้ Turn off sprinkle โดนไฟไหม้ โอ้ย แดงแล้ว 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 ไปไหนวะ แดงแล้วเนี่ย โอ้ my god แดงแล้ว นี่มันกลับปะ เฮ้ย พี่ก๊อตช่วยหาทางหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย มันแดงแล้ว เฮ้ย ทางนั้น ห้องนี้มันขึ้นไม่ได้ นี่ไง ลอดช่อง ลอดช่อง เอ้ย ไม่ใช่ช่องดิ นี่ไง โอเค โอ้
ผ่านมาแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
จำไม่ได้แล้วว่าทางเนี้ยเออเออใช่จะมีคริสอยู่ ไม่ลอดช่องไปเหรอเมื่อกี้
เออ เดี๋ยวดูก่อนทางนี้มีอะไร เอ๊ะ ทางนี้มันอะไรวะ เผื่อเป็นที่ซ่อน เอามีแฟ้ม เก็บ
เก็บได้ไหมอ่ะ
You seeing thing. You if you're seeing things, say something. Uh, there's no shame in blah blah blah. หาไม่ออกแล้วนะ จะบอกให้รู้ไว้ <laughs> หาไม่ออกโทษ จะเมาโน้ตทำไมวะ ยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ทางเนี้ย อันนี้ก็ไปไม่ได้
แล้วอย่าเพิ่งกด
ฮะ
มันต้องไปดึงไอ้นั่นก่อนอะ
ดึงอะไรอ่ะ
หรือกดไปเลยก็ได้
อุ๊ย คริส คริส
เออเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าตรงไปทางนี้ไปฝั่งขวา
คริสอยู่นั้น นี่เหรอ
เออห้องไม่เดี๋ยวห้องไหนวะมันมองไม่ชัดอะ มองไม่ค่อยชัดเลยบอกไม่ค่อยได้ไม่ใช่ทางเนี้ย
เอ้ย กลับมาก่อน กลับมาก่อน จนกว่าอีคริสมันจะไป
มันต้องทำให้ฝนตกอะ เอ้ย น้ำไหล
ก็อีคริสมา จะให้ข้าทำไง อุ๊ย แมงยืนอยู่นั่นเลย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเหยอะเตง อุ๊ย จ๊ะเอ๋ โอ้เชิด ชิดโดมาก เก็บก่อน แล้วไปหาทาง เฮ้ย
อืม
คริสมา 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 ทางนี้หนีได้เหรอ ถ้าเป็นทางอ้อมนะจะตบหน้าหาดเลย อ๋อ นี่หมุนวาล์ว แล้วจึ๊บ
เออนี่แหละตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็แอบ ไม่แอบหรอก
แอบ แอบไหนอะ
ดึงมาแล้วใช่ปะอันอันนั้นอะ
นี่
ดึงมาแล้วใช่ปะ
ดึงแล้ว
เราก็ต้องไปไอ้นี่เออ
ก่อนมาห้องนี้มันเป็นช่องแคบ ช่องแคบ คริสคงมาไม่ได้ เรามันหาสองวาล์วเลยเหรอ
อืมน่าจะใช่
โอ้โห แล้วล็อกเกอร์มีอันเดียวเนี่ยนะ อุ้ย คริสมา คริสมา โอ้ เร็ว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 ไม้ไม้เร็วเร็วไม้ไม้ อุ้ย คริสเดินมา ยี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย โอ้เชด
ยังไม่ได้อะไรเลย
มัวเลยหลบอีหมอผีบ้า แม่งจะดึงได้ไหมวะ ถ้าเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ท่อ
ฮะ
มันจะดึงได้ไหมเหมือนตอนเราอยู่ท่อ
ไม่รู้ดิน่าจะได้มั้ง
เออ อืม
แล้วใครมาโนบอดี้
อืม อื้อหือแล้วคิดยืนพุงป่องอยู่นั่นเลยอ่ะ
ชุบ
เฮ้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว แต่เหมือนเกมนี้มันไม่แน่นอนมาก เอาจริงๆ บนรู้สึกว่ามันจะกลับมา ไม่กลับ งั้นก็หวานหมู ไหนวะปั๊มวาวไม่ให้กดเลย มีล็อกเกอร์ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย อ๋อหลบคริสได้ อู้คริสมา คริสมา คริสมา คริสมา
คามิส
คริสมา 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 อ้าว อย่าบอกนะ คริสบัก อ๋อ คริสไม่เห็น โอ้ย ยี่สิบนาทีไม่ได้เลยเลยขอพักไปนะครับ บ๊ายบาย บาน